อะไรจะง่ายขนาดนี้
อยากเปลี่ยนปืน อันนี้ปืนอะไรอะ เออ อันนี้ก็ดีนะ ใช่ไหม
เฮ้ยอ๋อโอเคหิว
<laughs> อะไรกัน
ครับ ตกใจ
แบบนะ ขอฮิวก่อน
ฟ้อนฟ้อน ยืนฟ้อน ปะเถงปะเถงปะเถงปะ ปะเถงปะเถงปะเถงเถง I can hear boomer
โอ้ตก
แอบอยู่ไหนวะ
เรเชลบอกว่าน้องได้ยิน boomer
ได้ยินเสียงอยู่ แต่ไม่รู้อยู่ไหน ชากี้ก็อยู่
กิกกี้
น้องกิกี้
เฮ้ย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 อุ้ยระเบิดปาระเบิด
อยู่ไหนวะ
มีคนปาระเบิด อย่า
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ฝั่งฝั่งที่เรามา
นี่ มันกำลังกลายร่าง ในนี้มีไอ้นี่นะ มีของ
มีคนฟาร์ม มีคนกำลังฟาร์มอยู่
กำลัง
โอ้เชี่ยแม่งโดนเฉยเลยฮัลโหล
จะปาจะปาจะปา Molotov อะ Molotov Molotov โดนปะวะ ไม่โดน
ไม่โดน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แม่งเอ้ยกู
มีคนกำลังฟาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย โอ้โห ชาร์จ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย
Hunter หลัง Hunter หลัง Hunter หลัง แตกแล้ว
Did you shoot me?
โอ้โห แม่งร้องอยู่แถวนี้ด้วย ปืนยิงเป็ดวะพี่
Come on girl.
ข้างหลัง
Come on girl.
เออกระสุนเหลือเก้านัดเองอะ
น้ำมันหนืดจังวะ
หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังวะโอ้ตก
เฮ้ย มันกดอะไรวะ อ๋อ
Smoker Smoker
ระวังหลัง ลดระดับสะพาน
พร้อมพร้อมกดยังอ่ะอ๋อโอเค
อันนี้กดแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้โหแม่งเสียงก็แบบ
กู
อื้อหือ
เต็งเข้ามาเหอะ
เฮ้ย
มัน
โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วกู โอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ฉันจะไม่ตกบ้าน
จริง อันนี้เห็นด้วย เรามีถัง
บ้านแตกสลายขาด
จริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษ ขอโทษ โอ้ โอ้ย โอ้ย มันอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องไปไหนวะเนี่ย
มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนย่างโดนย่าง
โอ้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 
ใคร
เจอ
อุ้ยโดนย่าง
โอ้โห
แม่งเอ้ย กูไม่น่าเล่น Molotov เลย
โดน ย่างไม่พอแม่งระเบิดให้กันด้วย
อุ้ยแล้วอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วแม่งคนช่วยไปแค่มีดด้วยนะประเด็นอะ
มี ได้ยินเสียง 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 เฮ้ย เสียงอะไร ตึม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 
กดไม่ทัน
อุ้ย แม่งกรีดมาแต่ไกลเลย
Hunter
โอ้ย อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันมาจากไหนของมันวะ
โดนข้ามหัวไปเลย
โอ้ช่วยด้วย
กระตุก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 
ห้องเซฟจ้า
ทำไมมันเดินติดอะไรนักหนาวะเนี่ยมากู
ง่ายเกิน โอ้ เอ็ม สิบหก
เออละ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  เดินฟาร์มของกันยบยับยบยับยบยับ
พร้อมยังครับ เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วยว่ะ
แฮซับโอ้โหยมึง
โอ้ชิตดูนั่น อยู่ไหนอะ โอ้ย
มาหาของ
ก็คือเข้ามาได้ใช่ไหมตามชงตามฉาก มีคงมีขวาน
อะไรอะอันนั้น pickaxe เหรอ
อือฮึ กูยิงยังไงวะเนี่ยโอ้โหดูนั่นดูนั่น
โอ้ my god
อืม
เดี๋ยวดักให้
Boomer โอเค แตก เราลงเลี้ยวซ้ายปะ
โอ้มาแล้ว นี่มันบ้าน Resident Evil
อือหือ
โพลิสเอ้ยสถานีตำรวจนะ
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เอาปะ
Raccoon City
อันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย ใช่ปะ
ใช่ไหม เหมือนอยู่
Raccoon City
เหมือนสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนลาดไฟแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ทางนี้
ต้องลงล่าง
อุ้ย
โอ้ ลงเหรอ น่าจะอาจจะลง
ชาโดว์ข้าม Boomer ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย Molotov มืดดีจังเลย
กด F
โอ้ยระเบิดเพียบเลยห้องนี้
โอ้โห ของเต็มเลยว่ะ
เก็บไว้เลยแสดงว่ารัดรัดรัดไฟแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
มี
ใช่รัดไฟ โอ้ ของเต็มเลยข้างนอก
ของใช่ใช่ของลืม เก็บเก็บพวกระเบิดอู้เชี่ยตกโอ้ยเชี่ย
สัญญาว่าจะไม่ใช้ Molotov แล้วในวันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอเดินเก็บกระสุนก่อน
ใครใครก็อยู่ชั้นสองเป็นเพื่อนอีกคนไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวคุมปืนนะ
เฮ้ย
เอาวะ
เอ่อเตรียมไปบอมไว้เลยเตรียมมีถือไปบอมหมดแล้วเนาะ
อยู่ข้างหลังนะ
อือฮึ
ถือถือ
มีมี
ปลาปลาดีแล้วคนแล้วกัน
ถือถือ
อือฮึ
พร้อมนะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
พร้อมครับ
อือฮึอือฮึ
ทุกคนพร้อมกดแล้วนะ
อือฮึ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  โอ้โหไปนี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ไปบอมตรงนี้
อ๋อ
เสียงแม่งมาแล้วเฮีย
กดแล้ว
โอ้โหเสียง ถือระเบิดรอแล้วนะตอนเนี้ย มันขึ้นจากทางไหนวะ
นี่นี่นี่ โอ
เดี๋ยว้
เฮ้ยเฮ้ยโดนลากโดนลากช่วยด้วยเต็ง
อ๋อโดนดึงโดนดึงโดนดึง
ทุกคนทำงานกันเป็นทีม ยกเว้นกู
มาแล้ว
โอ้ยเชี่ย
มาทางไหน
เทปโอ้โห
มาทางหน้าบ้านปะ
เสียงอะไรวะ
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เสียงอะไรวะนี่มันอยู่นี่
แทงแทงแทง อยู่ไหนโอ้ยอยู่ข้างหลัง
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนดันโดนดัน ระวังระวังปาไปว่านปาปะแดะไปไปไปบอม
โอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ขึ้นมาแล้ว
มียามียามียาอยู่ข้างล่างมียาอยู่ข้างล่าง
เอา
โอ้ยโดนดึงหลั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 งเฮลมี
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่บนว่ะมาร์ท
ได้แล้ว
สุดหลุดลงปะลงปะ
ไอ้บูมบูมอะไรนี่
เฮ้ย
แทงมาอีกตัวหนึ่ง
เออ จริงปะเนี่ย
มาหน้าบ้านปะเขาเนี่ย
จะผ่านแล้ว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 
ถ้า
มันอยู่ไหนวะ
หลังหลังหลังเจ้หลัง
ฮะ
หลังอีกแล้วเหรอ
หลังหลังกูอีกแล้วเหรอ
Charger หลัง Charger Charger
ไอ้เหี้ยอย่าเดี๋ยวกูจุกนะมึงเอาดิเอาดิเอาดิครับ เอาโดนกูตัวโดน
โอ้สองตัว ประประจำป้อมปืนเลยเดี๋ยวล่อออกไปข้างนอก
สองตัวเลยเหรอ
ได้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 
เอ้า
เอาชาโดล่วง
มาขึ้นบนละ
ชาโด มีมีคนมีคนดึงชาโดยัง
มันขึ้นมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
มันขึ้นไปชั้นสองนะมันขึ้นไปชั้นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงมาก่อนยิงมาก่อน
ชุบเลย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 
สองตัวเลยขึ้นไปชั้นสองสองตัว
เฮ้ยมันขึ้นมาชั้นสองเหรอ ได้นะกูลงข้างล่างอุ้ย
ใช่ขึ้นไปชั้นสองสองตัว
อุ้ยเชี่ยโอ้โห
ชั้นสองสองก็แย่แล้ว
อยู่ชั้นสองนี่แหละ
โอ้
มันอยู่ชั้นหนึ่ง
ไม่ผมโดนตบมาจากชั้นสองเนี่ย
อ้าวนี่ กูล่วงอยู่เนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
มีคนล่วงนะล่วงสามนะ
สองตัวว่ะไม่ไหว ไอตัวนี้ต้องใช้ปืนอันใหญ่ว่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยติดอะไรวะเนี่ย
แตก
สองตัวสองตัว
สองตัวก็ว่าโดนในบ้าน Gentlemen, I need some help.
นึกว่าจะพ้น เกือบแล้วเมื่อกี้นะเกือบชนะแล้ว
ไม่งั้นถ้ายิงอ่ะถ้ายิงอยู่ป้อมปืนด้านบนก็ต้องมีคนกัน อันนี้อะไรอ่ะ เอาเลย เอาเอาเอาเลยกูใครเอาวะเนี่ยกูเอาเองก็ได้อะ
เอลมี
โอ้ยข้างล่างโดนโอเค โอเคเดี๋ยวไปเปิดให้นะ
อ๋ออ๋อยังไม่เปิดนี่หว่า
เชี่ย
อ้าว
ล้มแล้วอ่ะ
ไอ้มาร์ทมึง มันลงทางนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องลงปกติใช่ไหม
ต้องลงปกติ
ต้องลงปกติ เอา
เอ้า
แล้ว
โอ้
พี่โป๊
ดื้อ
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย เห็นจะจากคาตา
โดดลงไปครับ
อยู่เลยอยู่เลย
เดี๋ยวนี้
ไม่เชื่อไม่เชื่อลองโดดดู
สัก
ก็เลยเดี๋ยวไปกดหลัง
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
นึกว่าใส่สนับเข่า
แล้วลงไปติดติดตามตามกันไปเลยนะแบบเออ
แทงมา
มาทางไหนเอ่ย
แทงมาปลากินมด
ไปฮิวแป๊บนึง
อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าอยู่ตรงนี้จ้าหลบจ้าหลบจ้าหลบช่องจ้า อุ้ยอุ้ยกูทำไมกู <laughs>
เอาใกล้ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอเค
โอ้ ตาย
หมายถึงว่าน้องตายเตงไปช่วยน้องสิ
ข้างหลังฮัลโหล
เอา
<laughs>
มึงลงมามึงลงมา
ตายอยู่ข้างบนเตง
รู้แล้วรู้แล้ว แต่แท้งมันยังไม่ตาย
น่าจะตัดสินใจโดดลงเมื่อกี้
ข้างบนน่าจะปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วพอตายแล้ว
อื้อหือ
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ขึ้นไปช่วยน้อง
ไหว ไหวสติลอะไร
ขึ้นไปช่วยน้องอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
สาม
โอ้
ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วอะ
มันมีถังน้ำมันอยู่เดี๋ยวเอาถังน้ำมันก่อน
ทำไมรอบนี้มันไม่มีอันนี้
ไม่ drop ถังน้ำมันเลยว่ะ
เนี่ยถังน้ำมัน
เหมือนแม่งแล้วแต่รอบอะของแต่ละอย่าง
A few moments later.
ข้างหน้าบ้านพี่ลานบ้านอะ ผมว่าผมจะวางแบบ เออวางตรงเนี้ยตรงนั้นแหละ
Five minutes later.
เราเก็บ Molotov ไว้ ไว้โยนใส่แท้งอย่างเดียวเลย ส่วนระเบิดติดติดก็
Two hours later.
ขวาเนี่ยตรงลานเนี่ย
เอ
เวลาวิ่งจุกแทงก็น่าจะ แทงมันจะโยนทะลุปะวะตรงเนี้ย ไม่น่าทะลุอ่ะ
Six hours later.
พร้อมปะ เออแล้วเราจะยืนแคมป์กันตรงไหนบ้างอ่ะ
Three days later.
ไม่ได้ใช่ปะไอ้ข้างบนเนี่ยไอ้ชั้นเนี่ยมันเป็นของซอมบี้ขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มามาเหอะ
โอเค ประตูเปิดแล้วไปได้เลยใช่ปะ
To the boat to the boat เฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วกู ไปดีกว่าทุกคน เอ้ยเฮียเดินติดโอ้ shit
โอ้เชดฉันติด
อื้อหือ
โอ้โห
แทงสู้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 คนเดียวคนเดียวความหวังของหมู่บ้าน
สเป motherfucker เหลือหนึ่ง ไม่
โอ้ย
<laughs>
ไป ไป
ไปเลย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 
ไป กูโดนทุบข้างหลังเนี่ย
โอ้โห
What the fuck
Charger Charger Charger
โอ้โห
ไปเลยหนีไป
เลือด เฮียกูจะถึงเรืออยู่แล้ว
นิดเดียวเอง
เฮ้ย
นึกว่าจะต้องไว้อะไรแล้ว
มันต้องสติกันอะ ไม่ได้แล้ว
มันต้องอยู่ด้วยกัน
ผมว่าอยู่ด้วยกันอะซอมบี้จะวิ่งมารวมกัน แต่ถ้าแยกเป็นระยะห่างนิดนิดนึงอะแบบเห็นเห็นกันอยู่อะ น่าจะได้อยู่นะ เดอเดอ
ไปยาก่อนไป
มาอย่างชุกโอ้โหโอ้โห
ไปเอายาไปเอายาเลย
เฮ้ย
มาแล้ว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 
อยู่ไหนอะ
กูไม่อยู่ที่เดิมละ
เดี๋ยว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 
เนี่ยมันจะอยู่มันอยู่ถงมันอยู่ถง อุ้ยเฮียทางกู
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ทางกูนี่หว่าไปเลยมึงอะมึงมึง
โอ้ยเชียร์แล้ว
เฮ้ยมันจะเอาเออกูจุกกูจุก ปิดประตูปิดประตู <laughs> เดี๋ยวยุงเข้า หนูมีปืนกลหนักไง
มาขึ้นไปข้างบนมาขึ้นไปข้างบนมาขึ้นไปข้างบนเจ๊
ชิบหายแล้วไอ้เฮียเล่นกู โอ้ยเดิน
ลงมาดิโห แทงไม่ลงมาวะคนอยู่ตั้งตรงนี้ตั้งเยอะแยะไปเอาคนเดียว
อ่ะรอให้
ไอ้ล่อมันลงมาล่อล่อมันมา
รอให้
โอ้ยเชี่ย
โดนน้ำมัน ล่อมาโดนน้ำมันหน้าบ้าน
เอาไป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 เตรียมเตรียมเตรียมออกเลยเตรียมออกเลยไปไปด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลย
ได้ดีไป
เอ่อพวกไฟเฟยเก็บมาด้วย
เฮ้ยลืมเก็บกระสุน
เฮ้ย
Charger เหรอ
โหเหี้ย ฟังเสียงดิ อุ้ย
อู้เชี่ยตกใจ
<laughs>
แม่งเอ้ย ไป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 
เฮ้ยเราเดินออกมาแล้วนะ
เอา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 มาวางดักสะพาน
เอ้ยปาบโมโลท็อป หืม
เอ้า
ไอ้เชี่ยได้โดน
ไปเลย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 
ไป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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
มาพี่มาพี่ปุ๊ รอดว่ะรอดว่ะเราต้องรอดไปพี่
ไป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 
เอาว่าไอ้ห่ารอบนี้มัน โอ้โหดูแม่งร้อง ทุกคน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 
ระวังระวังเอาเชี่ยตก
ทุกคนถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นโอ้ย แทงแทงแม่งไล่หลังมาเลย ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ <laughs> ผู้นอดทวดได้รอดมาได้แล้ว
เอ้าไม่มีไว้อะไรเลยอะ
อ้าวก็เรารอดกันหมดอะ
ยังไม่มีคนตาย